ซึ่งล่าสุดครับทางอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยก็สั่งให้โครงการชลประทานทั่วประเทศเนี่ยให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เต็มที่เลยทุกๆด้านนะครับ
ครับ
โดยคุณประพิษจันมานะครับอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนะครับของกรมชลประทาน ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ ป้องกันนะครับในเรื่องของน้ำท่วมนาข้าวอย่างเต็มที่
ครับ
จนกว่าเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวข้าวได้หมดดังนั้นก็ช่วงนี้เกษตรกรก็ต้องเร่งในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหน่อย
อืม
นะครับเพื่อที่เพราะทางชลประทานเนี่ยพร้อมที่จะดูแลป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำนะครับเข้ามามีผลกระทบกับพี่น้องชาวนานะฮะในช่วงนี้ แล้วก็มีการเดินหน้าเสริมคันกั้นน้ำบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาและท่าจีนติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกทะเลด้วยทำให้ลำน้ำนั้นมันมีพื้นที่รองรับน้ำจากน้ำฝนที่จะตกลงมาเพราะอย่างที่บอกคือน้ำในลุ่มน้ำต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่มาจากปริมาณน้ำที่สะสมมาจากด้านบนเท่านั้น
ครับ
คือตกข้างบนไหลลงมาข้างล่าง
อืม
ส่วนหนึ่งละมันจะมีปริมาณน้ำฝนระหว่าง
อืม
อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่จันทบุรีเห็นไหมปริมาณน้ำฝนเนี่ยโอ้โหสูงมาก 300กว่ามิลลิเมตร
ครับ ใช่ ครับ
ตกกี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงโอ้โหท่วมเละเทะเลย
แล้วบวกกับน้ำสะสมอยู่แล้ว
ใช่ไงเนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหลักการบริหารจัดการน้ำด้วย
ครับ
นะครับก็คือเขาไม่ใช่จะเอาจากมวลน้ำคือน้ำที่ไหลมาเท่านั้น
อืม
มันมีจากฝนที่ตกมาณเวลานั้นอีก
ครับ
นะฮะฉะนั้น
ปัจจัยหลายอย่าง
ใช่ปัจจัยส่งผลกระทบเนี่ยเยอะนะครับและฉะนั้นนะครับทางด้านกรมชลประทานก็ย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะโครงการชลประทานที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็สำนักเครื่องจักรกลเนี่ยที่มีอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
นะฮะเข้าไปติดตรวจสอบติดตามความ การดูแลนะครับสถานีสูบน้ำเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำแล้วก็ประตูระบายน้ำทุกแห่งนะครับเพื่อที่จะพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ คือจริงๆเรื่องน้ำเรื่องสาธารณภัยเนี่ย ทุกหน่วยงาน
อือฮึ
นะครับไม่เฉพาะกรมชลนะของเราเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนพี่น้องอาสาสมัครจิตอาสา
ครับ อือฮะ
มูลนิธิกู้ภัยต่างๆเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่
ใช่ใช่
ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
ทั้งในระหว่างที่เกิดเหตุ
ครับ
รวมถึงการเยียวยา
อืม
หลังจากที่ สถานการณ์ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันหลายด้านนะครับก็ขอชื่นชมนะ
ครับ ใช่ ครับ
ทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเรานะก็ต้อง
อืม
อดทนหน่อยช่วงนี้ปัญหามันรุมเร้าหลายอย่างนะ
ครับ เยอะเยอะ
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันเนาะก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
<laughs> ครับ